โอ้โห วายแถวสี่แถวห้ามาหน่อย เอ้าโอ้โหเปิดนี้คิดตังรอเลยฮะ โอ้โหวายแถวสี่ลงไม่พอกำนันแถวห้ามาให้อีกฮะ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Wild West Gold Megaways ในค่าย Pragmatic Play นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นั่นก็คือเกมกำนันที่เราเคยเล่นกันก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ซึ่งเป็นตัวเกมเดียวกับ Wild West Gold ครับ แต่แค่เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน Megaway ที่รายจ่ายเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับ มา เราไปซื้อ free spin ที่ราคา สี่หมื่นสองพัน นะ ถ้าเกิดได้สองดาวนั้นมันก็เพิ่มอีกสองหมุนเหมือนเดิมนะ โอเค มา หกหมุน วายลงสวยๆหน่อย โอ้โห วายเพิ่งมาตัวเดียวเหลืออีกห้าหมุนเท่านั้น ไม่น่าจะรอดนะ เปิดนี้ โอเค ดาวมา ได้หมุนเพิ่มนะ แต่วายมันเพิ่งตัวเดียวเท่านั้นนะ วาย โอ้โห วายไม่มาเลย แถวสามแถวสี่ โอ้โห มาแถวสี่ วายคูณห้าฮะ โอ้โห ต้องหาตัวเชื่อมละ อีกสามหมุน โอ้โห โป่งโป่ง สองหมุนสุดท้ายฮะ โอเค วายคูณห้า แล้วเป็นกำนันจ่าย สวยงาม โอเค เปิดนี้สามหมื่นฮะ โอ้โห ทุนมัน เอา เป็นกำนัน โอ้โห เปิดสุดท้าย สวยๆ โอ้โห มาสองเปิดสุดท้าย อีกหกหมื่นสามพันฮะ โอ้โห นึกว่าจะขาดทุนซะแล้วนะไม้นี้ กำนันช่วยชีวิตเฉย ไปฮะ เราไปเอากำไรซื้อ free spin กันดีกว่า ที่ราคา ห้าหมื่นสี่พัน นะ เปิดนี้ มา เรามาดูกัน เจ็ด free spin ฮะ วายมา โอ้โห วายไม่มาแต่ ดาวมานะ โอ้โห นึกไม่ออกเลย ดาวมา รับไปอีกสองหมุนฮะ เอาวายลงสวย วายคูณห้ากับคูณสามซะด้วย เปิดนี้หนึ่งหมื่นนะ ดาวมาอีกไหม โอ้โห มันจ่ายแค่สามแถว โอ้ถ้าผู้หญิงมาแถวแรกนะบันเทิงเอา วายมาเปิดนี้ก็โอเคเป็นรางวัลเมกาฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยฮะ โอ้โห วายแถวสี่แถวห้ามาหน่อยเอาโอ้โหเปิดนี้คิดตังรอเลยฮะ โอ้โหวายแถวสี่ลงไม่พอกำนันแถวห้ามาให้อีกฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันฮะ ดาวมาไหม ขอดาวเพิ่ม รอบหมุนหน่อยเออ มายังไงกำไรแน่นอนละเปิดนี้ได้เลิกฮะ เพิ่มอีกสองหมุนฮะมา สามหมุนสุดท้ายโอ้โห ตัวนี้ก็แพงอยู่นะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ฮะ โอ้โหเป็นตัว K Fight of the Kai สี่หมื่นห้าร้อย หมุนสุดท้ายฮะ ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงแถวอ่ะโอ้โหเปิดนี้โอ้โห Fight of the Kai Sensational ฮะเปิดนี้ เก้าหมื่นสองพันสามร้อย ฮะ โอ้โห ถ้าแถวสุดท้ายมาอีกแล้วก็บันเทิงแน่นอนฮะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะโอ้โห กำไร สามแสนห้าหมื่น นะวันนี้จุกๆไปเลยฮะแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปต่อไปอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ